ขนมลูกตาดาบพิฆาตอสูร อยากกินมือคน กินมือคน กินมือคน อยากกินจมูก กินจมูก กินจมูก อยากกิน อยากกิน อยากกินเลือดเนซึโกะ อยากกินมือคน โอเคครับ โอเคครับ อยากกินมือคน กำปั้นไหม กำปั้นไหม อยากกิน อยากกิน อยากกินหัวใจ ขนมผีสิง ผีเณรตาเดียว กินทุกอย่าง halloween เจลลี่ลูกตา เยลลี่หัวใจ เยลลี่หัวกะโหลก กินทุกอย่าง halloween เยลลี่ลูกตา ผีกระสือมาแล้ว สร้อยประคำแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้า